สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่องนะครับเกม Chronicles of Crime นะครับ ก็เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวไขคดีต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นที่ลอนดอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาคหลักนะครับ ภาคหลักเกมนี้นะครับก็ออกภาคเสริมมาหลายตัวนะครับ แล้วก็มีตัว Stand Alone อีกหลายตัวเช่นกันนะครับ อ่ะมาดูกันก่อนครับว่า เป็นเกมแนวไหน อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบาย อันนี้จะเป็นแว่นตานะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะ อันนี้นะครับก็เกมนี้เล่นได้ หนึ่งถึงสี่ คนนะครับ ใช้เวลา หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่า no need นะครับ to read the rules ก็คือ อ่า rule book เนี่ยไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าในแอปเนี่ย คือเกมนี้บอกก่อนว่าต้องใช้แอปร่วมด้วยนะครับ ถ้าไม่มีแอปไม่สามารถเล่นได้นะครับ เกมนี้ ก็โหลดได้ใน Google Play นะครับ หรือ App Store นะครับ โอเคนะครับ ก็คือต้องการอินเทอร์เน็ตนะครับ เฉพาะการเข้าครั้งแรกนะครับ ที่เหลือก็ เล่นยาวๆนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ที่บอกว่าเป็น uh, optional virtual reality นะครับ ก็คือแว่น วี อาร์ เนี่ยนะครับ ขายแยกนะครับ ขายแยก ซึ่ง ผมก็ได้มาแล้วนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแกะ ตัวเกมมันก่อนแล้วกันนะฮะ เกมนี้นะครับก็ เบสอยู่ที่สองคนนะครับ อ่าแน่นอนครับก็จะมีคู่มือให้นะครับ อย่างแรกเลย นะฮะ ก็คู่มือไม่มีอะไรมากครับ สอนวิธีใช้แว่นนะครับ แล้วก็ อ่า ปกติแล้วนะครับก็จะ บอกเกี่ยวกับ เกม content นะครับ หน้าแรกมานะครับ เกม content มีอะไรให้บ้างนะครับ แล้วก็ไอคอนสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ที่เหลือเนี่ยนะครับก็คือเล่นไป เล่นไปตอน เรียกว่าอะไรสอนไปตอนเล่นเลยอ่ะเหมือนกับว่าเล่นไปแล้วก็ในแอปก็จะมีเหมือน tutorial นะครับ ก็บอกว่าให้ไปนี้นี้นี้นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็จะเป็นแนว เนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องที่ เหมือนออกแนว อะไรอ่ะ เดี๋ยวมาเปิดดูกันก่อนแล้วกันนะฮะ อ่า อันนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ นี่เลยครับ เป็น Insert นะครับ แต่ว่า Insert เกมนี้นะครับ จะมีฝาให้นะครับ มีฝาให้ก็คือว่า ปกติแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราไม่มีฝานะครับ แบบนี้นะครับ เวลาเราพกไปไหนๆ มันมีโอกาสเอียงแล้วหล่นออกมาได้นะครับ แล้วก็อาจจะปนกันอยู่ในนี้นะครับ โอ้โห ไม่น่าจะใส่ซองได้แน่นอนครับแบบนี้ ก็ เอ่อ โอเค จะมีช่องให้หกช่องนะครับ เป็นช่องเล็กสาม ช่องใหญ่สามนะครับ แล้วก็แต่เกมนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ ถ้าไม่ใส่ซองเนี่ย เพราะว่าการ์ดไม่ได้สับนะครับ การ์ดไม่ได้สับ โอเคนะครับ อ่า ข้างในไม่มีอะไรแล้วนะฮะ โอเค เรามาดูกันนะครับว่า อ่า ดูบอร์ดใหญ่กันก่อนแล้วกันนะครับ บอร์ดใหญ่เนี่ย ก็จะเป็น นี่ครับ ข้างหลังนี้จะเป็นชื่อเกมนะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นเอาไว้วาง clue ต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัว home เดี๋ยวผมแกะกล่องแล้วก็รีวิวไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น location card นะครับ โอเคนะครับ จะมี location card ซึ่งก็คือด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะบอกว่าเป็น location ที่เท่าไหร่นะครับ มี A C นะครับ B ไปอยู่ไหนนะครับ นี่ B อยู่นี่นะครับ B มันไม่ได้เรียง ไอ้ Home อยู่นี่ โอเค อ่า เกมนี้นะครับ เป็นเนื้อเรื่องก็จริง แต่ว่าการ์ดทุกใบเนี่ยสามารถดูได้หมดนะครับ ซึ่งดูแล้วก็ไม่รู้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับ หลักๆเลยนะฮะ คือเอาไว้สแกน คิว อาร์ Code นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ซึ่งแต่ละ location จะมี คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้ก่อนแล้วกัน การ์ดใบใหญ่นะครับ จะเป็นการ์ดของบุคคลนะครับ บุคคล จะมีตัวเลขข้างบนนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยนะครับ ไล่ไปเรื่อยคนแต่ละคนก็จะแต่ละด่านก็จะไม่เหมือนกันนะครับ มีลิงก์ด้วยเหรอ ซึ่งเปิดมาดูแล้วเราก็ไม่สามารถรู้อยู่ดีว่าคืออะไรนะครับ เราต้องสแกน คิว อาร์ code ระหว่างเล่นนะครับ ก็เกมนี้นะครับเขาบอกว่าเป็น reusable content นะครับ ไม่ใช่ content ดิ reusable component นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ ภาคหลักเนี่ยมีประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะมี สี่ ด่านนะครับ มี สี่ ด่าน แล้วก็เกมนี้สามารถโหลดได้นะครับ คือโหลดเพิ่มนะครับ เป็น in-app purchase นะครับ ก็คือจ่ายเงินเพิ่มมาแหละ แล้วก็จะมีด่านใหม่เพิ่มเข้ามาโดยใช้ ถ้าอันไหนอ้างอิงกับภาคหลักเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ภาคหลักเล่นนะครับ อันไหนภาคเสริมมันก็จะบอกเลยว่าอันนี้ต้องการภาคเสริมเล่นนะครับ แล้วก็อย่างเช่นสมมุตินะครับ ตัวนี้นะครับ เล่นกับด่านนี้มันจะมีชื่อด่านด้วยนะครับ เล่นกับด่านนี้เนี่ยอาจจะเป็นผู้ร้ายนะครับ แต่ว่าถ้าไปเล่นอีกด่านหนึ่งเนี่ยอาจจะไปเป็นตำรวจก็ได้นะครับ โดยใช้ component เดียวกันนะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นไพ่เล็กนะครับ อ่า โอเค ไพ่จะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ คือดาวนะครับ ซึ่งเราดูก็ไม่รู้อยู่ดีคืออะไรนะครับ แล้วก็ไพ่ที่เป็น อันนี้คือน่าจะเป็นครูนะครับ ครูการ์ดก็อันนี้นะครับ ฟู้ดเนี่ยใช้กับหลายด่านแปลว่าสมมุติว่าด่านนี้ฟู้ดเป็นอย่างหนึ่งนะครับ อีกด่านหนึ่งอาจจะเป็นฟู้ดอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าเราใช้การ์ดใบเดียวกันนะครับโอเคนะครับ ก็ แล้วก็นะครับ มีอีกส่วนหนึ่งคือตัวละครนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นสมมุติว่าเราหาคำใบ้หรือว่าพยานวัตถุเนี่ยนะครับ เราอาจจะมาถามว่านี่คืออะไร เช่นสมมุติว่าเราเจอโทรศัพท์คนร้ายตกอยู่เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวนี้ตัวนี้คือแฮกเกอร์นะครับ เราก็สามารถสแกนก่อนนะครับ สแกนตรงนี้ก่อน เพื่อให้โทรศัพท์เราเนี่ยคุยกับคนนี้นะครับ หลังจากนั้นเราไปสแกนสิ่งของต่างๆว่ามันมีความเห็นกับสิ่งของนั้นๆอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมอนะครับ ก็อาจจะไปแบบเช่นเจอคนตายตรงนี้นะครับ หมออาจจะไปพิสูจน์ศพว่าเฮ้ยตายด้วยอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ criminologist ก็เกี่ยวกับ human psychology นะครับ Scientist ก็นักวิทยาศาสตร์ เช่นไปเจอ อาจจะไปเจอน้ำยาอะไรบางอย่างนะครับ อยู่ในห้องคนร้ายอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เราก็อาจจะ ไขข้อมูลได้บางอย่างครับ อ่า โอเค นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวของบุคคลที่เราสามารถสอบถามได้นะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยนะครับ ทุกอย่างที่เราสแกนเนี่ย เวลาจะเดินไปด้วยนะครับ สมมติว่าเราสแกนคุยกับคนนะครับ คุยหนึ่งทีเนี่ยนะครับ คือสแกนหนึ่งทีเนี่ย เวลาอาจจะเดินไปห้านาทีนะครับ อาจจะเดินไปห้านาที เรา เอ่อเขาเรียกอะไรย้าย เราไปที่ location อื่นเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยมีเวสต์มินสเตอร์นะครับ เลสเตอร์สแควร์ อะไรประมาณนี้นะครับ การย้ายจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ โดยสรุปแล้วสุดท้ายนะครับ ถ้า มันจะมีมีคะแนนด้วยครับ เรา ไขปริศนาถูกต้องไหม อย่างบางด่านให้หาคนร้ายและหาคนร้ายถูกต้องไหม ถูกคนไหม หรือว่าไปจับผิดตัวนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีโบนัสด้วยถ้าเราใช้เวลาน้อยนะครับ แล้วก็ได้คะแนนเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้เวลาเยอะเนี่ยคะแนนอาจจะน้อยนะครับ แล้วก็เวลาผ่านไปแต่ละด่านเนี่ยนะครับ ผ่านไปแต่ละ location เนี่ย อ่า เรามาดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือแว่น วี อาร์ นะครับ กลางก่อน แว่น วี อาร์ ตรงนี้นะครับ จะหนีบกับโทรศัพท์เรานะครับ สมมติโทรผมโชว์ไม่ได้ด้วยว่าโทรศัพท์มัน มันอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ อ่า สมมุติว่ามือผมเป็นโทรศัพท์เหมือนกัน หนีบปุ๊บนะครับ หนีบอย่างนี้ แล้วก็ เวลาแรกนะครับ เอาตาลงไปส่อง นะครับ เอาตาลงไปส่อง แล้วก็หมุน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เอ่อ เหมือนกับว่าเราอยู่ในห้องนั้นจริงๆเนี่ยครับ เช่นห้องนั้นเนี่ย เป็นห้องที่แบบว่า อ่า เป็นคดีอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ส่องปุ๊บ หันหน้าหันหลังบนล่างซ้ายขวาอะไรทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เหมือนเราอยู่ในห้องนั้นนั่นแหละครับ แล้วเราก็ดูว่า เจอ อ่า หลักฐานอะไรอยู่บ้างนะครับ เจอหลักฐานอะไรอยู่บ้าง และเราก็ มาดูซิ คือเราเวลาเราส่องแว่นเนี่ยนะครับ มีเวลา สี่สิบ ประมาณ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วเราก็จำให้ได้มากที่สุดว่าเราเจออะไร เช่น เอาเจออาหารตกอยู่นะครับ ก็ อ่า อันนี้ อันนี้ แล้วแต่นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่มีทั้งปึกนี้นะครับ ใน ในห้องนั้นเราก็ต้องเลือกเอานะครับ และ เราสแกนเนี่ยนะครับ ก็เหมือนที่บอกไปนะครับ ก็คือทุกๆครั้งที่สแกนอ่ะ ผ่านไป ห้า นาทีนะครับ โอเค ถามว่าไม่มีแว่นตาเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ แต่ก็อาจจะ ใช้นิ้วลากนะครับ ใช้นิ้วลากหรือว่า หรือว่า อ่ะ สมมติว่านี้เป็นโทรศัพท์ครับ แล้วก็คว่ำโทรศัพท์หงายโทรศัพท์ แต่ว่ามันไม่ใช่สามมิติรอบด้านนะฮะ ก็คือแบบเหมือนกับว่าเป็น หันซ้ายหันขวา แต่ว่าเราก็ต้องหันโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ ก็ให้ความรู้สึกอีกแนวหนึ่งนะครับ หรือนะครับ หรือ ใครมี Google Cardboard นะครับ สามารถใช้ได้ด้วย อันนี้ก็อันละไม่กี่สิบบาทนะครับ ก็หาซื้อได้ใน Shopee ก็ได้นะครับ แต่อันเนี้ยผมได้มานานแล้วนะครับ ก็ใน Shopee ก็อาจจะเป็นรุ่นใหม่กว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ใส่โทรศัพท์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ปิดขึ้นมานะครับ ปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เออเดี๋ยวนะ เหมือนพิการยังไงไม่รู้ อ๋อโอเค ต้องพับมาด้านนี้นะครับ ปึ๊บ ใส่โทรศัพท์ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาอันนี้เอาหนังยางรัดไว้เพื่อให้มัน เหนียวนิดนึงนะครับเดี๋ยวโทรศัพท์ไหลได้นะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยเขามีเหมือนกับ วัสดุกันลื่นมาให้แล้วนะครับ เอากันไม่ใช่กันลื่น อ่ะถูกแล้วกันลื่นครับ วัสดุกันลื่นมาให้แล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาอันเนี้ยส่องกับตานะครับ แล้วเราก็จะเห็น เหมือนกับ ที่โทรศัพท์มันอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นกด กดตรงนี้นะครับ เพื่อให้ มันมีตัวนี้นะครับ มีตัวนี้กดแล้วมันก็จะไปไปกดกับโทรศัพท์อีกทีนึงนะครับ เหมือนเวลาเรากดตกลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็จะกลไกก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ โอเค อ่ะ แว่นดูไปแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ในแอปเนี่ยนะครับ จะมีหลายด่านนะครับ หลายภาคด้วยนะครับ แล้วก็ สามารถโหลดเพิ่มได้นะครับ โหลดเพิ่มก็คือใช้ in-app purchase จ่ายเงินเพิ่ม เออ ผมลืมให้ดูนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือเล่นนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ด่านนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ใช้ได้ครั้งเดียวครับ ผมก็ unlock ไปแล้วนะครับ ก็คือสแกนเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะได้ด่านฟรีมาเลยนะครับ ด่าน ด่านนี้ชื่อ Secret Defense เลยนะครับ ก็ถ้า ถ้าซื้อเอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ คือด่านนี้นะครับ unlock เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่แว่นตาอันนี้นะครับ ผมซื้อมาคือราคาเต็มมาเนี่ยนะครับ ใน Shopee เนี่ย หกร้อย บาทนะครับ มีลดแล้วนะครับ มีส่วนลด มีคูปองลด นะครับ แล้วก็ผมซื้อผ่าน Shopgenics เนี่ย ก็ได้เงินคืนด้วยส่วนหนึ่งนะครับ สรุปแล้วนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สามร้อย นิดๆนะครับ สามร้อย นิดๆเนี่ย ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ได้มาหนึ่งด่าน เพราะฉะนั้น เหมือนกับค่าแว่นจริงๆเนี่ย ไม่ ไม่เท่าไหร่เองนะครับ ก็ถือว่าอันนี้คุ้มอยู่นะฮะ ถ้ามีโค้ดมีอะไรลดก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ โอเค ก็ แว่นอันนี้ก็ พับได้นะครับ แล้วก็ในกล่อง ในกล่องมันมีให้เก็บ แต่มันใส่ไม่พอเหรอ ใส่ไงวะ ผมว่านะ มันมีแว่นที่ ไม่รู้ใช่แว่นของมันไหม แต่ว่า ก็เป็นกล่องของมันนะฮะ อันเนี้ยเป็นกล่องของ Lucky Duck เลย แต่ทำไมมันถึงใส่ไม่พอนะครับ พอไหมได้ไหมโอเค ไม่ได้ ก็อันนี้นะครับ สังเกตเห็นว่ามีลูกเต๋าด้วยครับ ก็คือมีภาคเสริมบางภาคเนี่ย ก็คือจะมี component ที่เป็นลูกเต๋ามาให้ด้วยนะครับ ก็อันนี้อะไรไม่รู้ โอเคนะครับ อ่า น่าจะหมดแล้วแหละนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเกมนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ลองนะครับ ถ้าลองแล้วเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวจะมา ถ้ามีโอกาส run through นะครับ ก็อาจจะมา run through ให้ชมกันนะครับ แต่ว่า อ่า replayability เกมนี้นะครับ เห็นเขาว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเกมเกมหนึ่งเนี่ย ด่านหนึ่งเนี่ย พอเรารู้แล้วว่าใครเป็นคนร้ายเนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนกับก็เหมือนเดิมแล้วนะฮะเพียงแต่ว่ามันมีหลายด่านเท่านั้นเอง มีหลายด่านให้โหลดหลายด่าน พอเล่นด่านนี้จบนะครับ ก็ไปเล่นด่านหน้านะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ โอเคนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ถ้ามีอะไรแล้วนะครับ ผมก็ขอจบนะครับ การแกะกล่องนะครับ เกม Chronicles of Crime นะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรขอฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ